วัยสูงอายุ คือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป และต้องเผชิญกับภาวะสูงวัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อวางแผนดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสม โดยสามารถวางแผนได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อในอนาคตจะเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรง สามารถพึ่งพาตนเอง และรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าสูงวัยอย่างมีสุขภาวะ สุขภาพของผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นลำดับต้น ปัจจุบันพบว่าผู้สูงอายุมีโรคเรื้อรัง หรือโรคประจำตัวตั้งแต่สองโรคขึ้นไป และเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี โดยการพบแพทย์แผนปัจจุบัน ผู้สูงอายุนิยมการบริโภคสมุนไพรไทยเพื่อรักษาโรคประจำตัว โดยสมุนไพรไทยมีสรรพคุณในการรักษาโรค สามารถหาได้ง่ายและบริโภคได้หลากหลายวิธี เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงและผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการบริโภคสมุนไพรไทย จึงขอเสนอโครงการสมุนไพรไทยต้านโรค เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุและประชาชนทั่วไป บริโภคสมุนไพรไทยอย่างปลอดภัยและเหมาะสม โรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุมี สาม โรค คือ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคข้อเสื่อม เบาหวานมีอาการคือ น้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติ ปัสสาวะบ่อย เป็นแผลแล้วหายยาก ชาบริเวณปลายมือปลายเท้า ตาพร่ามัว สมุนไพรไทยที่ควรรับประทานได้แก่ มะระ ตำลึง และขิง มะระมีสรรพคุณคือ ผลสดช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ใบสดช่วยห้ามเลือดลดอาการฟกช้ำ วิธีการบริโภค นิยมรับประทานผลสด ตำลึงมีสรรพคุณคือ ลำต้นช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด มีฤทธิ์เป็นยาเย็น ช่วยลดความร้อนในร่างกาย วิธีการบริโภค ใช้ยอดและใบตำลึงกินเป็นผักสด หรือใช้ประกอบอาหาร ขิง มีสรรพคุณคือ ใบช่วยลดอาการฟกช้ำ วิธีการบริโภคนำเหง้าแก่มาทุบหรือบดเป็นผงชงเป็นน้ำดื่ม ความดันโลหิตสูง มีอาการปวดมึนท้ายทอย ตึงที่ต้นคอ เวียนศีรษะ เหนื่อยง่าย ใจสั่น เป็นสาเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาต สมุนไพรไทยที่ควรรับประทานได้แก่ กระเทียม กะเพรา และฟ้าทะลายโจร กระเทียมมีสรรพคุณบำรุงเลือด ช่วยลดไขมันและลดน้ำตาลในเส้นเลือด ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง วิธีการบริโภครับประทานทั้งใบและหัว กะเพรามีสรรพคุณลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือด วิธีการบริโภคนำใบมาเคี่ยวรับประทานสด หรือนำใบไปคั้นแล้วผสมกับน้ำอุ่นดื่ม และนำไปผัดรับประทานเป็นกับข้าว ฟ้าทะลายโจร มีสรรพคุณลดความดันโลหิต และลดอัตราการเต้นของหัวใจไม่ให้เร็วจนเกินไป บรรเทาอาการไอและเจ็บคอ วิธีการบริโภครับประทานวันละสี่ครั้งหลังอาหารและก่อนนอน ข้อเสื่อมเป็นโรคข้อเรื้อรัง ข้อต่อแคบลงมีอาการผิดรูปของข้อต่อ เกิดการคดงอหรือข้อโก่ง มีแผลมากขึ้น สมุนไพรไทยที่ควรรับประทานได้แก่ ขี้เหล็ก ขมิ้น และงาดำ ขี้เหล็กมีสรรพคุณคือ ใบช่วยขับเสมหะเป็นยาระบาย รากแก้การปวดตามข้อ วิธีการบริโภคเลือกยอดอ่อนถึงใบขนาดกลาง แล้วนำมาปรุงอาหารหรือนำไปทำเป็นยา ขมิ้นมีสรรพคุณเป็นยาฆ่าเชื้อ ลดการอักเสบ ขับลม บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แผลผุพอง วิธีการบริโภค ใช้เหง้าแก่บดเป็นผงใช้ทาตามบริเวณที่เป็นผื่นคันโรคผิวหนังแผลผุพอง นำมาคั้นเป็นน้ำรับประทานวันละ สามถึงสี่ ครั้ง งาดำมีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต บำรุงกระดูก ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน และป้องกันโรคข้อเสื่อม วิธีการบริโภค โรยข้าว ดื่มกับนมหรือน้ำเต้าหู้ อย่าลืมกด subscribe และกดรับการแจ้งเตือนช่องของเราเพื่อรับชมความรู้ข่าวสารในวิดีโอต่อไป